สวัสดีครับผมสุดหล่อชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อมาเวลครับผม
คุณหน้าคุณตาอยู่แล้วนะครับ เจ้าของฉายารังสิตมาร้ายก็เพราะคน อื่นไม่ได้มาจากเราใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
คำว่ารังสิตมันร้ายเนี่ยเอาจริง ๆ เลย
ไม่มีผมไม่ได้อยู่รังสิต เพิ่งมาอยู่เมื่อปีนี้เอง
ก็เสียงอะคำว่ารังสิตมันร้ายมันเพิ่งมาบูมอีกทีตอนเราย้ายมาเลยอะมันอาจจะเป็นมาเวลอื่นที่เจ้าชู้
ไม่มีไม่มีอ๋อ
ไม่มากไม่มากผู้หญิงเนี่ยเต็มเลย
ไม่มี
คนอื่น
อ๋อผมพูดตรงๆนะผมเพิ่งโดนเด็กรังสิตหลอกมา
โอ้โหแสดงว่ารังสิตมันร้ายจริง
เออตอนแรกผมไม่เชื่อนะจนมาเจอตัวเองเออแม่งจริงเออจนอันนี้ถือว่าการันตีแล้วกันว่าร้ายจริง
จนไม่เห็นกับตาเลย อย่าทำน้องผมเยอะนะครับเป็นหลายคนแล้วแหละช้ำๆแบบนี้มันอะ <laughs> แล้วช่วงนี้ก็ใช้ชีวิตทำงานไป
ได้ครับ
ปกติเนี่ยเราเคยเล่น PUBG PC ไหม
โหผมเล่นตั้งแต่เกมเปิดเลย
แฟนพันธุ์แท้ของจริง
จริง
ลูกค้ารักตายแบบนี้ลูกค้ารักตาย
อ่ะ จริงๆผมยังมีรูปเลยว่าผมได้ที่หนึ่งครั้งแรกในชีวิต
ไอ้จ้าแสดงว่าสนุกนะเกมนี้
ลงเฟซ สนุกสนุก
รีวิวงานนิดหน่อยพอ3คำ
งานน่ารักมากครับ
ผมบอกแล้วผมพูดอะไม่มีเกินจริงหรอก
นี่ไงข่าวจั๊ว
สมมติได้ขับคันนี้ไปรับสาวอะ
ถ้าผมขับคันนี้นะ
คือไปส่งเฉยๆด้วยความเป็นห่วง ไม่ต้องแก้ละกูไม่ต้องแก้แล้วละคือคำตอบมันชัดแหละแต่อันนี้ก็เปิดหัวใจรับคนใหม่เข้ามา
ตอนนี้อยากมีแฟนแล้วหรือว่าอยากแบบ moment หวานๆน่ารักน่ารักละ
อยากทำคลิปคู่
ใช่
โฟกัสจริงจัง
อาจจะแบบเปิดตัวว่ามีแฟนแต่ไม่บอกว่าเป็นใครแต่เราก็รู้ๆกันอยู่แล้ว
ก็รู้พอรู้มาบ้างโอเคสุดท้ายครับผมเปิดวาร์ปให้หน่อย
เออ THEVAILXX ครับผม
ใครนะครับผมที่อยากมาร่วมงาน PUBG United มาได้นะครับวันที่ 13 14 มีอีกที่สยามพารากอนนะครับชั้น 5 เจอกันที่งานวันที่ 13 พี่แบมแบมมาด้วย
แบบก็เซเว่นเนี่ยนะ
เออสิวะพี่แบมแบมมาเปิดงานนะครับใครอยากมาเจอพี่แบมแบมก็ต้องรีบมานะครับ
เฮ้ย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ